เพลงนี้เพื่อเธอแต่ไม่อยากให้เธอได้ยิน เพลงนี้เพื่อเธอแต่ไม่อยากให้เธอได้ฟัง
สวัสดีจ้ามาแล้วกับประกาศผลนะคะ
เพลงนี้เพื่อเธอแต่ไม่อยากให้เปิดเสียงดัง
จากของ พี่โน้ตเดี่ยว 9 นะก็
เดี๋ยวเธอได้ฟังแล้วจะหลับไม่ลง
มี นี่ อย่างที่รู้กันแล้วนะ โชว์ไปแล้วก็คือ ตัวนี้เห็นไหมเอ่ย ห่อลายเซ็นไว้แล้วนะ เพราะกลัวเลือน แล้วก็เสื้ออย่างที่เราใส่ตัวนี้ เดี๋ยวส่งให้ ทีนี้ วิธีประกาศรางวัล ไม่ใช่วิธีบอกผลนะคะ คือตอนแรกเนี่ย เราคิดว่าจะแบบ คือ คนไหนที่คอมเมนต์ เลิศเลิศหน่อย เราก็จะแจก แต่ปรากฏว่ามันมีเกิน2คนค่ะ <laughs> ก็เลยตัดสินเองไม่ได้ ก็เลยให้เฮียเขาเลือกเลขเด็ดมา
เดี๋ยวเธอได้ฟังแล้วจะหลับไม่ลง
โดยที่ สุ่มเอา นะ
อยากให้เธอง่วงนอน อยากให้เธอเข้านอน เธอต้องนอนเพราะเราเป็นห่วงเธอ เธอต้องนอนเพราะเธอเหนื่อยมาทั้งวัน เธอต้องนอนให้ร่างกายได้พักผ่อน ถ้าเธอไม่นอนเดี๋ยวจะเป็นร้อนในปากเธอ เพลงนี้เพื่อเธอไม่อยากให้เธอเป็นร้อนใน เพลงนี้เพื่อเธอเป็นร้อนในแล้วไม่ดี เพลงนี้เพื่อเธอยาขมอุดมนั้นไม่มี แต่จะให้ดีขอเธอจงเข้านอน อยากให้เธอง่วงนอน
ใน WhatsApp ไม่เห็นอ่ะ เราบอกเลยแล้วกัน คนที่ได้ คุณโดมหมูโตนะคะ ก็คือหมายเลข ทาดา
อยากให้เธอเข้านอน เธอต้องนอนเพราะเราเป็นห่วงเธอ เธอต้องนอนเพราะ
เสื้อ 1 ตัวนะคะ ก็คือหมายเลข
เธอต้องนอนให้ร่างกายได้พักผ่อน ถ้าเธอไม่นอนเดี๋ยวจะเป็นร้อนในปากเธอ
เธอต้องนอนเพราะเราเป็นห่วงเธอ เธอต้องนอนเพราะเธอเหนื่อยมาทั้งวัน
สำหรับคนที่พลาดไปนะคะ ก็อย่าเสียใจนะ เพราะว่าหน้างานเดี่ยว9อ่ะมีขายแน่ๆ แต่ว่าก็จำนวนจำกัดเหมือนกันนะคะ แล้วก็ ถ้าเราไปบีบคอเฮียมาให้ได้ เราจะมาแจกอีกนะ แล้วก็ตอนนี้กิจกรรมอุดมโชว์ป๋าดมโชว์ป๋าเนี่ยอยู่หน้าแฟนเพจของเดี่ยว9มีเล่นเกมกันทุกวันแจกของกันทุกวันก็เข้าไปกดไลค์แล้วก็ไปเล่นเกมกันได้ เจอกันใหม่กิจกรรมหน้าจ้า บ๊ายบาย